สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ชาวราศีตุลประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวตุลจะต้องมีการพลิกแพลงในเรื่องของการใช้ชีวิตการทำงาน คุณสามารถใช้ความสามารถรอบตัวนะคะ หรือว่าความรู้ที่คุณมีติดต่อประสานงานกับผู้ใหญ่ อาจจะต้องมีของขวัญของฝากติดไม้ติดมือนิดนึงนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของสินน้ำใจนะคะ เพื่อให้การติดต่องานราบรื่น ช่วงนี้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการถูกขโมยผลงาน หรือว่าถูกนินทาลับหลังนะคะ อาจจะทำให้ชาวตุลมารู้ภายหลังนะคะ แล้วก็จะเกิดปัญหาได้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวตุลต้องปล่อยวาง ช่วงนี้ระวังเรื่องของการคบคนนะคะ เพื่อนฝูงบริวารบางคนที่เราไม่สนิท อาจจะไม่ต้องไว้ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ระวังคนแปลกหน้าหรือว่าการถูกล่อลวงในเรื่องของคำพูดคำจา หรือเอกสารสัญญา หรือว่าสถานการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจแบบนั้นนะคะ เป็นช่วงที่ชาวตุลจะต้องอย่าประมาทกับชีวิตนะคะ แล้วก็อย่าระแวงมากเกินไปนั่นเอง บางคนก็จะเด่นนะคะกับเรื่องของการซื้อมาขายไป หรือว่าของเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายภาษีนะคะ การนำเข้าส่งออกต่างๆ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ชาวตุลต้องหาคนอุปถัมภ์พอสมควร ใครที่มีปัญหาคดีความนะคะ ก็อาจจะต้องขอให้ผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะ อย่างที่บอกก็อาจจะมีของขวัญของฝากให้กับท่านที่เข้ามาช่วยเราด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินช่วงนี้บางคนอาจจะมีโชคได้ลาภลอย หรือว่าโชคจากการเสี่ยงต่างๆ แต่ว่าอย่าใช้การเสี่ยงมากๆนะคะ หรือว่าการลงทุนทำธุรกิจด้วยเงินจำนวนมากเกินไป หรือว่าการเก็งกำไรแบบนั้นอาจจะหวือหวานะคะ ทำให้ผลกำไรไม่ยั่งยืน ช่วงนี้บางคนระวังเรื่องของโจรขโมยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักท่านที่ยังโสดเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่เราคุยอยู่อาจจะคุยหลายคนนะคะ อาจจะเป็นความรักที่มีมากกว่าสองคนนั่นเอง ส่วนคนที่มีคู่แล้วก็เช่นเดียวกันค่ะ ระวังเรื่องของการหวาดระแวง หรือว่ามือที่สาม หรือว่าเรื่องของความลับระหว่างกันนะคะ ทำให้ชีวิตรักของชาวตุลเกิดปัญหาได้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ